เอาละครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านครับ ที่เข้ามารับชม มื้อนี้ครับมาพบมาพ้อกันอีกเช่นเคยครับ ครับผม สมพรคนบ้านๆนะครับ ได้มีโอกาสมาออกหมายตีหน้าดินเช่นเคย มื้อนี้ก็ฟ้าเปิดฟ้าปิดครับ ฟ้าปิดมื้อนี้ ค่อนข้างฟ้าสลัวสลัว มาตามล่าหาปลาสร้อยเหมือนเดิมครับ ปลาเล็กปลาน้อย สไตล์เก่าครับ ไป ลงเบ็ดกันเลยครับผม เอาแล้ว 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 ดอกแรกก็โดนเลยครับ ดอกแรกก็โดนแล้วครับ ปลาจอกครับ ปลาจอก จอกน้อยครับ ลงเบ็ด เพิ่งลงเบ็ดแล้วครับ ปลาจอกน้อยครับ ตะโกกครับ ตะโกก สุดยอด แต้มแรกมาแล้ว
โอ้ มื้อนั้นพี่ ฝนตกพากันเปียกเอเล่อยู่นี่แล้วมื้อนั้น เมือบ่ทันแล้วครับ ครับ
คันเขา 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 อีกเร็ว อีกเร็ว มาแล้ว โอ้ ขวางกันมาบาดนี้
มากันเว้ย
โยกแล้ว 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 โอ้ย นั่นล่ะ ล่ามเอา
บ่ บ่พี่
เอา
ไอ้นั่น
โอ้ โอ้ <laughs> พี่โยก โยกยวบยวบแล้วจะเบิ่งเถอะวะ
เอาช็อตเด็ดได้ไหมเนาะ
เออ นั่นแหละ
ได้หลายว่าเจ้าสมพร
ยังครับยัง เขาก็เห็นปลาสอง
ได้อยู่
ตัว
ผมไม่ได้ถามเลยเนาะ โอ้ยลืมข้าว
มันเป็นปลาผู้คือ
ของแท้บ่
บ่แน่ใจ ปลานกเขามั้ง
ตักบ่
ปลานกเขาหน่อย
โอ้ บ่น้อย ตักให้เพิ่นแหน่
ตักบ่
บ่ บ่ บ่
โอ้ยเนาะ เสียวคนเด้เนาะ มา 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 มา
มาก มากนิดหน่อยนึง
เบิ่ง
ไหนล่ะ ว่าพูด โอ้ย แม่ยังพุ่น มาหน่ะแม่ มาหน่ะแม่
มากหน่อย มากหน่อย
ตักไว้ ตักไว้ เดี๋ยวว่าบ่ตัก พวกเสียมตักเด้เพิ่นมาน่ะ
โอ้ย
เวลาเพิ่นเด้บ่ มวยใหญ่เด้ ยกสี่ยกห้า
หนังจบพอดีพอดี สำหรับสุดท้ายท้ายคลิปนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามผลงานนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ส่วนมื้อนี้การออกหมายก็คงสิได้สิ้นสุดลงแล้วนะครับ ของคลิปนี้นะครับผม ส่วนผลงานครับ เดี๋ยวจะเอาขึ้นมาให้เบิ่งนะครับ ว่าผลงานมื้อนี้ได้เท่าใดนะครับผม ก็ส่วนมากก็เป็นปลาเล็กปลาน้อยเหมือนเดิมครับ เป็นปลาสร้อยขาว มื้อนี้ได้ปลาจอกมาตัวหนึ่งครับ นี่แหละครับผลงานครับ เป็นปลาจอกนะครับ ได้ปลาจอกน้อยตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับ จั่งใดก็ฝากติดตามผลงานแหน่เด้อครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณทุกๆท่านครับผม โอเคครับ
เรื่อง
ฮะ